กลับไปทำไร่ที่บ้านต่างจังหวัด เรียกว่าเป็นดารานักแสดงและนักร้องมากความสามารถ ที่หลายคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีสำหรับคุณเจเน็ตเขียว ดารานักแสดง ที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางบันเทิงมาอย่างยาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงอย่างมากมาย เป็นดารานักแสดงอารมณ์ดี เรียกได้ว่าอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานาน ถึง 16 ปี ระหว่างนักร้องสาวชื่อดัง เจเน็ตเขียว และแจ็คพิจักรกฤษช่วงทั้งคู่ได้จดทะเบียนสมรสไป ท่ามกลางวงการบันเทิงและแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย ล่าสุดทั้งคู่ควงแขนเปิดใจผ่านรายการ ทราบว่าตอนนี้ประหยัดค่าใช้จ่ายทำอะไรได้ไปทำก่อน มีรถ2คัน เอาไปคืนคันนึง ใช้แค่คันเดียวพอ ตอนนี้ใช้ชีวิตที่โคราชไม่มีบ้านที่กรุงเทพ ซึ่งจะกลับโคราชเพื่อไปใช้ชีวิต แบบทำไร่สวนผสม เพิ่งทำช่วงโควิด ก็มีได้ทานกล้วย มะม่วง ข้าวและหน่อไม้ กล้วยเราหอมหวานมาก เดี๋ยวจะทำเป็นกล้วยตาก ชื่อไร่ว่าไร่อีเจ้ย มาจากหนังเรื่องแย้ม ก็มีไปเล่าให้พี่หม่ำฟังว่าหนูจะเอาชื่อจากหนังไปตั้งชื่อไร่ ซึ่งถ้าหากมีงานเมื่อไหร่ เจเน็ตเขียวค่อยกลับมางานที่กรุงเทพ ตอนนี้อายุเยอะแล้วก็อยากอยู่กับธรรมชาติ มีความสุขกับการใช้ชีวิตที่ไร่มากกว่า